โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบ
ขอให้หลานของจริงว่ะ
สาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
อ้าว พี่กล้าเห็นอันนี้ปะ
ไม่เห็นเหรอ เห็นอันไหนครับอันไหน
เนี่ยไอเนี่ย
ไอเนี่ยนี่คืออะไร
นี่ไงเนี่ยเห็นปะ
ไม่เห็นนะ
อ้าวเห็นได้เหมือนกันเนี่ยหนูเอามันลงไปละ
เห็นอะไรอะ อะไรเอาอะไรลงมา
หนูเอาลงไป4 อันละ
โอ้เราว่างเหรอเนี่ย
หนูว่าง
เป็นไงได้ของดีไหม
ไม่ได้เลยเลย
เหรออืมอืมอืม
เขาอมของแน่
มีให้พี่ไม่เอา ซ่อมรถก่อนไหม
ใช่ต้องซ่อมนะ
พี่ไม่อยู่ตั้งแต่วันไหนนะ
ไม่น่าขับ
ตั้งแต่ว
ไม่อยู่ตั้งแต่หันูต
นที่เราเล่น story อ่ะพี่ยังไม่รู้เลยว่าสุดท้ายแล้ว
ีอ่ะ
story เป็นไง
แพ้ดิพี่ไม่อยู
เอาดี
่ ใช่ก็พี่ไม่อยู่ไอแพ้เลย
ๆใช่เหรอ อันนั้นขนาดใช้สีผมมงคลนะ
มันเกี่ยวกับสีผมหรือเปล่า
ไม่รู้ถ้าเราว่าเกี่ยวก็คือเกี่ยวไม่เกี่ยวก็คือไม่เกี่ยว
มันมงคลไหมแพ้เนี่ย
ก็ สีผมพี่อ่ะ
มงคลไหม
น่าน่าจะไม่อะ อย่างนั้นนะ
โอ้ไม่เกี่ยวหรอก มันเพิ่งปรับมาใหม่ไง พี่ ก้า รถพานอ่ะ
อ้าวแล้วมันพังได้ไงอ่ะ
มันพังได้ต้องพี่ก้าไปชนอ่ะ
พี่ไม่ได้ชนเลยพี่จอดเฉยๆแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขอดูกล่องซ่อม
ชน
มี
คนอื่นขับมั้งขับอยู่คนเดียวอ่ะ
พี่ไม่ได้ขับนานพี่ไม่ได้ขับมันตั้ง5 วัน 5 วัน ยังจำพี่ได้อีกเหรอ
5 วัน โคตรนาน
ยังจำได้อยู่อีกเหรอ
จำไม่ได้แล้วใครครับเนี่ย ชื่ออะไรนะ
เออนั่นแหละ
ชื่ออะไรนะ
ไม่บอกไม่ต้องรู้ละ
อ้าว พี่น่าจะไปพักยัง
อืม พี่ก็พักแล้วพี่เข้ามาจูนสมอง
ดีนะที่อยู่ดึกไม่งั้นไม่เจอพี่
อ่ะแล้วเรา วันนี้ทำไมเราอยู่ทำอะไรอ่ะ
กล้ามารับตังค์เลย
ก็รอเล่น Black Market กับเพื่อนนัดเพื่อนไว้
นัดเพื่อนไว้เหรอ
ใช่
98
อุ้ย
ของเคยิปแซงนะ
ได้
ใครยิงขอให้ที่แตกที่รั่ว
หืม
อุ้ยมันเป็นงั้นน่ะ
ใครยิง
อย่าไปเยอะ
ครับ
ขี้แตกนะ
ไม่ได้ยิงนุ่นคันนุ่นอีกคันนึง
ขี้แตกนะ ใครยิง
อีกคันนึงยิง
แล้วไปไหนแล้วคนยิงอ่ะ
ไม่รู้
นี่ไงคนยิงอ่ะ
ไหน
นี่ไง
ไม่ใช่
เดี๋ยวนี้ทำร้าย
ฮะเดี๋ยวนี้ทำร้ายเหรอ
ห้าวัน
นี่แน่ เอาอีก
ห้าวันห้าวันคนเปลี่ยนได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เอา อีก มันไส้
มันใช่อะไร
มันไส้พี่อ่ะ
อ่ะพี่ทำอะไรผิด
อยู่เฉยๆก็ผิดหรอ เนี่ยยืนเฉยๆก็ผิดเนี่ยเนี่ยเดินอยู่ยังผิดเลยเนี่ย
ถ้าอยู่นิ่งๆอ่ะ
อันนี้ก็ผิดเหมือนกันน่ะ
ได้งั้นฆ่าพี่เลยดีกว่า ทำสิ
ทำกันลงก็ทำกันเลย
พี่ไม่พูดแล้วอะไรแบบนั้นอะ
ทำไมอ่ะ อะไร
เพราะตอนนี้เราเกเรไปเยอะละ
ไม่เกเรครับเป็นเด็กดี หนูยัง
ทั้งต่อยทั้งเตะ
เหมือนเดิม
ทั้งต่อยทั้งเตะเราไม่ใช่คนเดิมแล้วเกล
หนู คนเดิม
ไม่ใช่
เพิ่มเติมมีมงกุฎด้วย
ยังไม่เหมือนเดิม ใช่เราไม่เหมือนเดิมละ
เหมือนเดิม โอเค หมันเที่ยว
เรื่องอะไรอะพี่ทำอะไร ทำอะไรหรือยัง
ยังไม่ทำอะไรก็หมั่นเขี้ยวได้ แค่ยืนเฉยๆยังหมั่นเขี้ยว
วันนี้พี่ไม่ได้มายืนที่ประจำตรงนี้นาน
นี่ไงมายืนแล้ว
อ้ายคิดถึงแลนด์
ไม่คิดถึงหนูบ้างเหรอ
แล้วเราล่ะ
หนูคิดถึงพี่
ใช่เหรอที่ผ่านมาเราทำอะไรบ้างไหนเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ใช่ ก็ตี
ตอนไม่อยู่
เสร็จก็ ทำงานแก๊งนะพี่เข้าหนูได้มาเร็วทุกวันเลยเพราะว่ามันมีงานแก๊งศุกร์เสาร์อาทิตย์
จริงเหรอ
ใช่
แล้วเดี๋ยวนี้ว่างแล้วเหรอ
เดี๋ยวนี้ไม่มีงานแก๊งพี่วิงเรียกบังทับ เอาจริงๆว่างไหมก็ไม่ได้ว่างแต่แบบว่าไปกลับไปกลับแบบ
อ๋อ ก็ยังไปกลับไปกลับอยู่
ก็คือ แบบ สองทุ่มครึ่ง airdrop พอ4 ทุ่มก็ต้องมาเล่น airdrop ที่นี่ airdrop ที่นู่นนะสอนทุ่มครึ่ง4
อืม
ทุ่มมาที่เอ้ย3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งธนาคารที่นู่น แล้วก็4 ทุ่ม airdrop ที่นี่แล้วก็กด black market แล้วก็5 ทุ่มไปซ้อมจนถึงตี 1
เริ่มซ้อมกันแล้วเหรอเนี่ย
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ซ้อมทุกวันเลยไม่อยากซ้อม ขี้เกียจ
แล้วมันใกล้มีตีแล้วเดี๋ยว
ไม่ใช่ ซ้อมแพทใหม่ ซ้อมแบบว่าดุมแบบว่าห้ามดุมแล้วก็เล่นอ่ะ เพราะว่าแพทใหม่อ่ะมันเหมือนกับแบบว่าพี่มัน
เป็นไงยากไหม
ต้องเอาแบบว่าศพไปทิ้งไกลๆอ่ะ
อืม
แล้วแบบมันเหงาอ่ะตอนที่หนูโดนอ่ะ โคตรเหงาอ่ะเอาศพไปทิ้งโคตรไกลอ่ะ
อืมมันเล่นยากใช่ไหม
ไม่ค่อยอยากเล่นเลย มันเปื่อย แบบว่าดูไฟก็ไม่ได้
อืมใช่ใช่นึกภาพออก เดี๋ยวพี่ก็ต้องแบบเริ่มซ้อมบ้างแล้ว สมองระเบิดไปหลายวันเลย
เฮ้ และสมองดียัง
ดีแล้ว
ก็อยากโดนตรงนั้นไม่ใช่เหรอ
<laughs> เป็น flashback ขึ้นมาเลยปะ อืม
พี่ชอบแบบว่าอยากโดนตรงนั้นอยากโดนตรงนั้นน่ะเป็นไงอ่ะ โดนเลย
อันเนี้ย
เดี๋ยวก็โดนอีกหรอก
เออมาเหอะ เออมาเหอะ
ท้าทายนะ บุ้ม ไม่เอาเดี๋ยวหายไปอีก ไม่อยากให้หายแล้ว
ฮัลโหล ได้ยินอยู่ไหม ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยิน
ไอตอนที่บูมเมื่อกี้มัน
ได้ยินไหม
เหมือนมันเอ๋อไปเลยอะ
ได้ยินไหม
ได้ยิน
ได้ยินไหม
ได้ยิน
ได้ยินเสียงหัวใจหนูไหม
ยังไม่ได้ยิน นะไม่ได้ นี่เราแช่งพี่อะเนี่ย มันก็หลายอย่างมันก็สมองระเบิดด้วยแล้วก็ธุระเยอะพอดี อยู่5 วันแก๊งเกือบแตกนะ
แล้วแต่ไหม
ไม่แตก
มันมีเพื่อนๆอยู่
เราได้เช็ค ที่แลนด์ไหมมีใครอยู่ที่แลนด์บ้างไหมตอนที่ไม่อยู่
มีพี่เพชร มีพี่เพชรดีดี พี่โจก็อยู่นะ พี่โจพี่โทมัสแบบเนี้ย
อืม
คนอื่นหนูไม่ค่อยจำชื่อไม่ค่อยได้
อืม
จำได้แต่พี่ก้า
โอ้โห มัวละอันเนี้ย
จริง พี่ก้าพี่ก้า มีคนแอบดูเราด้วยดูสิ
ไหน
หนูมีตากิ้งก่า
ยังจำได้ด้วยเหรอเนี่ย พี่คิดว่าลืมไปหมดแล้วนะ
เอ้า หนูจะลืมได้ไงอ่ะทำไมต้องลืมด้วย ลืม
อันแล้วทำไมลืมไม่ได้
มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ต้องลืมหรือเปล่า
หรอขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วเป็นพี่พี่จะลืมหรือไง
ยังไม่ได้บอกเลยพี่ลืม
ก็พูดเหมือน พูดหาเรื่อง
หาเรื่องอะไรพี่จะหาเรื่องเราทำไม ก็พี่คิดว่าเราลืมพี่แล้วอีก หายไปตั้ง5 วัน
โอ้โห
แต่มันจริงๆมันคือแค่5 วัน
หายไป5 วัน 5 วันเอง ถ้าพี่หายไปสัก 5 ปีอะหนูค่อยลืม
เออมันก็คือเองวะ เออ นั่นลืมไปตั้งแต่
5 วันหนูไม่ลืมหรอก
น่าลืมตั้งแต่5 เดือนละ5 วันก็น่าลืมแล้วนะ
มั่ว หนูลืมตั้งแต่5 นาทีไอ้ไม่ใช่
เอออันนี้เรื่องจริงนะพี่ว่า
ไม่จริง เออ พี่ด้าเห็นรุนบันต่อรุนบันเขาหล่อมากเลยนะ
เห็นใครครับ พี่ยังไม่เจอใครเลยพี่แบบยังไม่ได้อัปเดตไม่ได้อะไรเลยอะยังแบบ
ถ้าพี่ก้าเห็นรุนบันแล้วพี่ก้าจะฮะใช่เหรอ
ไม่ได้อัปเดตอะไรแบบมากมายเลยแบบเข้าป่าไปเลยอะ
เป็นแบบวัยรุ่นเทสดีแล้วอ่ะ
บางเหรอ
ใช่
ก็ดีดีอะ
รุนบัน ลดอายุตัวเองลงอ่ะ
เป็นเด็กเหรอ
ไม่มีหนวดไม่มีเขาอ่ะ
เขาโกนเหรอ
ใช่
แล้วหน้าหล่อขึ้นไหม
แต่พี่กล้าหลอกกว่า
โอ้พี่ผมทรงเดิมชุดทรงเดิมเนี่ย
ก็หล่ออยู่แล้วไง
ไม่ใช่อ่ะ
ปฏิเสธทุกอย่าง รับบ้างก็ได้ ใช่พี่หล่อหล่อมากเท่สุดๆไปเลยย่า
โอ้โหใครมันจะไปพูดอย่างนั้น เนี่ยมันไม่ message มันไม่มีอะไรเลย
มีนะคนพูดอย่างนั้นน่ะ
มีเหรอ
หนูและหนึ่ง
ไม่ ดีแล้ว มันรูปหรืออะไรมันดูไม่ได้ไปหมดเลยแล้ว message มันก็ มีนิดเดียวอ่ะ
หนูถ่ายรูปตั้งเยอะข้อความก็ตั้งเยอะ
อืม ส่งอะไรมาบ้างอ่ะ 5วันที่ผ่านมาใช่เหรอ
บ่นบอกคิดถึงอ่ะ
โอ้โห
บอกว่าพี่ก้าอยู่ไหนหายไปอีกแล้ววันนี้ก็คงไม่เจอพี่ก้าดีแล้วสินะ
ไม่เห็นเลยอ่ะ อันนี้โมละ
หนูเฝ้ารอพี่ทุกวัน หนูเล่ามาตลอดก็ส่งให้ตลอด
ไม่มีเลยอ่ะมันไม่มีเลยโทรศัพท์ใหม่อ่ะ อืม
พี่ต้าหายไปแล้วแหละหนูไม่รู้แล้วพี่เพนดีดีโดมาบอกก็เลยรู้ว่าพี่ต้าสมองไม่ดี
<laughs> แหมมันฉุกเฉินไง แต่ว่าแบบไม่มีข้อความอะไรเลยคนอื่นก็ไม่มี
เราไม่มีส่งไปตั้งเยอะ
ก็มันไม่มี
ข้อความแบบแชทหนักขวา
ก็มันไม่มีเอาไปดูไหมอ่ะ
มันมีครับ
เอาไปดูไหมล่ะมันไม่มี
มันมีครับ อย่าเถียงหนูเป็นคนส่ง
อะอยากรู้ไหมว่าอยากรู้ไหมว่ามันมีแค่ไหน
หนูเขียนเป็นกระดาษ A4
อ่ะดูไหมว่ามันมีแค่ไหน
ไหน
อันนั้น อันนั้นเดี๋ยวเราเอามาให้ดูด้วยนะ งั้นอ่ะ
ของหนูก็มีอยู่แค่รูปมั้ง มันลบไปหมดแล้ว ของหนูมีตรง รูปหนูแล้วก็รูปหนูแล้วก็รูปหนูไม่เหมือนกันแต่ละที่
เนี่ยมันไม่มี
เมื่อไหร่จะได้เจอเนาะ
มันมีแค่เนี้ย
แค่นี้ก็ มีแล้ว อุ๊ย
รูปอะไรก็ไม่เห็น
แค่นี้ก็รู้แล้วว่ารออยู่อ่ะ แค่นี้ก็รู้แล้วว่าคิดถึง
อ๋อ ตั้ง5 วัน มัน ดูไม่ได้
ไม่ต้องดูหรอก ดู
ทำไมครับ
ไม่ต้องดูไง
อ่าทำไมอ่ะ
จะดูทำไม
อยากรู้ไหมว่าส่งอะไรมาบ้าง
ก็บอกไปแล้วนะบอกไปแล้วว่าบอกว่าหนูทำนู่นนะทำนี่นะ คิดถึงพี่น่ะคำนี้เลย คิดถึงพี่ก้าเมื่อไหร่พี่ก้าจะมา
หรอ
ข้อความ2 วันมันก็ลบแล้ว
โห
แล้วพี่ก้าคิดถึงหนูไหม
อยากอ่านข้อความมากกว่ามันไม่มีอ่ะ นะ
หนูถามว่าคิดถึงหนูหรือเปล่า
ไม่ง่วงเหรอเกล
คิดถึงหนูไหมนะ
กินอะไร
คิดถึงหนูหรือเปล่า
กินอะไรในมืออ่ะ
พี่ก้าคิดถึงเดวไหม
เพิ่งกินไปไม่ใช่เหรอเพิ่งกินไปเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
พี่ก้าคิดถึงเดวไหมนะ
ไม่เพิ่งกินไปเมื่อกี้เองนะกินทำไมอีกเนี่ย
คิดถึงเดวไหม ก็คิดถึงไหมล่ะ
อ้าวเกี่ยวอะไรกับกินอ่ะ
คิดถึงไหม ต่อมา
แต่ถ้าบอกว่าคิดแต่ไม่ถึงได้ไหม
คิดถึงไหม คิดถึงไหม
คิดแต่ไม่ถึงไง
คืออะไรคิดแต่ไม่ถึง ร้องเพลงเหรอ คิดแต่ไม่ถึง พี่ก้าไปพัดยัง
หึ
พี่ก้า
ครับว่าไง
อะไรเอ่ยอยู่ในดอง
กล้าไปแล้วเจอกันเพื่อน
เจอกันเพื่อนเจอกันเพื่อนฝันดี
อะไรเอ่ยอยู่ในดอง
อะไรอยู่ในกล่อง
พี่ว่ามองสีอะไรเอ่ยอยู่ในดอง ทายมา
จะไปรู้ได้ไงมองไม่เห็น
อ๋อผู้ทายสิไม่เห็นผู้ทาย
ไม่รู้อุ้ย
ทายมา อะไรเอ่ยอยู่ในดอง
ไม่มีอะไรเลย
อะไรเอ่ยอยู่ในดอง
ไม่รู้
อยากรู้ไหม
ให้อะไรดี
ถ้าตอบว่าไม่อยากอะ
อ้าวหนูจะเปิดให้ดูไง
ไม่เอาอ่ะ
เร็ว
ก็เก็บไว้สิของเราไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาหนูจะให้พี่ เร็วหนูจะเปิดกล่องให้
อ่าอ่าอ่าก็ได้ครับก็ได้ครับอยากรู้
นับหนึ่งสองสาม
อ่าอ่าต้องพี่ต้องนับเหรอ
อืม
หนึ่งสองสาม
ดี
<laughs> ฉลาดเล่นนะ <laughs> เออ ขอบคุณครับ
เอารับสิรับ ไปก่อนรับ
นับหนึ่งนะ อ่ะเอามา
เก็บไว้เลย
พี่ไม่ชอบอดีตตุ๊กตา
โอ้โห
ฝุ่นเยอะ
โอเคเดี๋ยววันหลังหาอย่างอื่นให้ ฝุ่นเยอะ
อืม
แพ้ฝุ่นเหรอ
หึ
พี่ดาแพ้ฝุ่นเหรอ
ไม่แพ้แต่ว่ามันฝุ่นเยอะไง
พี่ก็เก็บดีๆสิ
เราซักมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ซักอ่ะ
ใหม่แกะกล่องเลยเหรอ
แต่ว่าหนูนอนกอดแล้ว
โอ้โห มีน้ำลายหรือเปล่าเนี่ย
มีน้ำลายบูดด้วย
ว่าละ
ทำไม
กินตุตุไง
ใช่เปล่ากลิ่นมาจากเสื้อพี่เปล่า
หืม อันนี้ก็ไม่แน่
หนูไม่
พี่เน่ามาหลายวันละตั้ง5 วัน
น้ำก็ไม่อาบ
อ่าไม่รู้ได้ไง
ทำไมถุงมือพี่ไม่ใส่
ไม่ใส่อ่ะ
ไม่ใส่แล้วเหรอ
เพราะเนี่ย จะกลับไปใส่ละ แสบตาไหม
เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม
ไม่เห็น
เห็นไหม
ไม่เห็น
ตาบอดมั้งเนี่ย
ใส่แว่นดำอยู่มองไม่เห็น
ปากแข็ง
เรื่องอะไรไม่ทันทำอะไรเลย
เหรอ ลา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 
ไป ไปพักไป
ลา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 
กวนเหมือนเดิมกวนขึ้นกว่าเดิมเยอะ
ไม่ได้กลัวเลย
เกเรกว่าเดิม
ไม่เป็นเด็กดี เชื่อฟังพี่ด้วย
เหรอ เจ้าฟังตรงไหน
เอาพี่ก็สั่งสิ
ไอเราจะไปสั่งทำไม
เอ้า ก็สั่งได้นะ
ไม่สั่งพี่ไม่สั่งเราอยู่แล้วครับ พี่จะ
แล้วแต่
สั่งทำไม
ไม่สั่งก็ไม่ต้องสั่ง
เออ เราก็ไม่ได้สั่งพี่นี่
แต่หนูสั่งไม่ได้
พี่ไม่ได้ไปสั่งเราเนี่ยไม่ได้บังคับเรานี่
ให้สั่งก็ไม่สั่ง
สั่งทำไม เราชอบสั่ง
ชอบสั่งนะ
ไม่ไม่ชอบ
ชอบ
ไม่ชอบ
ชอบหนูชอบ
ไม่ชอบสั่ง
หนูชอบสั่ง
ไม่ ไม่ชอบสั่ง
หนูชอบสั่ง
ไม่พี่ไม่ชอบสั่งพี่ชอบตามใจมากกว่า
แต่หนูชอบสั่งไง
ไม่สั่ง
หนูสั่ง
อืมก็สั่งสิ
สั่งไปก็เท่านั้น
ก็รู้นี่
เอ้า
เอ้ยไม่ได้เจอ เจอเพชรบ่อยไหม
เจอบ่อย
เออร้องทำไม ฟังเพชรร้องเพลงไหมเพชรน่าจะร้องเพลงหรือเปล่า
อยากฟังพี่ต้าร้องเพลงมากกว่า
โอ้พี่ร้องไม่เป็นถ้าพี่ร้องเป็นอะพี่ร้องไปแล้ว
โอ้อยากฟังก็พี่เพชรบอกว่าพี่กล้าร้องเพลงเป็น
ไม่เป็นไปฟังมาไหน
ฟังพี่กล้าร้องเพลงพี่กล้าร้องให้ฟัง
ไปดูไปดูไปดูไอเพชรดีกว่า
พี่กล้าร้องให้ฟังหน่อย
ไม่เป็นร้องเพลงอะไม่เป็น
พี่กล้า